โอ้โหร้านลูกชิ้นร้านนี้ ขายดีมากเลยครับ งวดที่แล้วเนี่ยผมถ่ายไปลงเพจนะครับ ก็คือร้านนี้นะครับ ที่อยู่ วัดพระธาตุวายโยนะครับ อยู่ที่ตำแหน่งเดิมเลย
นะคะ
โอ้ขายดีมาก
อันนี้
แล้วก็ขายเยอะขายครบ
ยาลูก ห้าเนาะ
มีลูกชิ้นหลากหลายเลยนะครับ
เยอะ
ดูความน่ากินนะครับ
เออสิบบาทลูก
ด้านล่างเนี่ยเขาจะอุ่นไว้อยู่ตลอดนะครับ เพื่อให้ น้ำจิ้มร้อนตลอด
ปานามา
วันหนึ่งนี่ทอดทั้งหมดกี่แบบครับเนี่ยลูกชิ้น นับไม่ถ้วน
ไม่เท่าไม่เท่าทุกวัน
<laughs>
แล้วแต่ยกอ่ะแล้วแต่หิ้วอ่ะดูด้านหลังนะ
อ๋อ
คนเสียประมาณสิบคนอ่ะ
อ๋อ
ถ้าวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ยบานเลย ใช่ไหมคะ
อุ่นป่ะอุ่นแล้วไปกินตรง
จิ้มนี่เลยเนาะ
อุ่นแล้วไปกินที่นู่นนะที่บ้านผมอะ
แต่ต้องรอคิวหน่อยอ่ะ
ประจวบผมเคยไปกินประจวบอุ่น
ใส่น้ำจิ้มไปเลย
แต่ไม่เอาผมรอเล่นในแม่ค้าหมั่นไส้เล่น
ไม่เห็นเรื่องหนังไส้มาเนาะ
ผมเคยเจอผมเคยเจอเอาอุ่นๆให้เอาร้อนๆเจอไปกิโลยังไม่กินเลย
โอ้ยพี่มีหลายอย่างร้อยร้อยคนก็ไม่เหมือนกันหรอก
เจอกิโลยังไม่กินเลย
บางคนนะทอดแล้วแต่เราจะไปอุ่นนู้นนะเขาก็ทอดอยู่ ห้าสิบลูกอันนี้
เรียกได้ว่าถ้าใครอยากทานลูกชิ้นนี่มาร้านนี้ไม่ผิดหวังนะครับ ลูกชิ้นเนื้อก็มีเนาะ
จิ้มไหมลูก จิ้มค่ะ มันมีเอ็นแบบเนื้อธรรมดาเนี่ย
ครับ
จิ้มไหมลูกเนี้ยจิ้ม
นี่คือเนื้อ อ๋อ
จ้า มันมีเนื้อเอ็นกับเนื้อธรรมดา
ไอ้ค้ากินไม้ด้วย
จ้าจ้า
ได้ไปเสี่ยงต่อได้
จ้าจ้า พี่ต้องไปเผาหมดเลยนะเนี่ยใช้ไม่ได้แล้ว
เอาทิ้งเลยเหรอ
จ้า เอาไปทิ้งที่บ้าน
เรียกได้ว่า
หนึ่งสองสี่
ต่อละแต่ละวันเนี่ยแม่ค้ายังงงนะว่า
เอาไปต้มน้ำร้อนได้แล้วก็
ทอดไปกี่อย่างนะครับเพราะเยอะมากจริง
นี่ต้องไปทิ้งหมด
ๆ อืมอืม
สี่ แปด
จบกันต่อครับ เมื่อสักครู่พอดีมีสายเรียกเข้าเนาะ
ถ้าดึงนี้ออกยาย
ร้านนี้พิกัดหาไม่ยากนะครับ ก็จะอยู่ บริเวณ อ่า ที่จอดรถ หน้าโบสถ์นะครับ ก็จะอยู่
คุณตาคุณยายมันเป็นเนื้อจ้ะ
ตรง นี้ครับ ใกล้ๆกับองค์พระธาตุวายโย
แป๊บนะคุณยายต้องรอนะ คุณยายต้องรอ หกสิบ จ้ะ คุณยายจิ้มไหมจ๊ะจิ้มเผ็ดหรือหวานยายจิ้มเลย
นี่วางสองอันจ้ะ
น้ำจิ้มที่นี่เป็นสูตรอะไรครับ สูตรน้ำมะขามป่ะ
ไม่จ้ะมันมีสูตรของมันของมันอยู่
อ๋อ
นี่น้ำจิ้มหวานป่ะเจ๊
จะหวานเอาไหม
อ้าวใครมีแต่หวาน
ก็จะมีน้ำจิ้มแบบเผ็ดแล้วก็น้ำ
นี่หวานสิบบาท
จ้า
จิ้มแบบหวานนะครับ
ยี่สิบคุณยายนี่ค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้จิ้มให้เด็กใช่ไหม
ค่ะจิ้มให้เด็ก
อันนี้คือลูกชิ้นอะไรครับ
อันไหน ปลาระเบิด
นี่เล็กเลย
อันนี้จิ้มไม่แยกจิ้มไหมพี่จิ้มไปเลยเนาะ
ค่ะจิ้มมาเลย
โอ้โห นี่ครับ ทอดกันแบบกระทะเบ้อเริ่มลูกชิ้นปลาระเบิด
คือปลาระเบิด ครับผม
ผมถ่ายถ่ายอยู่มันไม่ระเบิดใส่ผมใช่ไหม
ก็ไม่แน่
<laughs> พ่อค้าบอกไม่แน่นะ โอ้โหวันหนึ่ง ลงกี่โลครับเนี่ย
มันต่ำ เสาร์อาทิตย์ก็ อยู่ประมาณสามร้อยโล
โอ้โห สามร้อยโล แล้ววันธรรมดาอย่างเงี้ย
อย่างพุธพื้นก็ร้อยโล
อืม ขายดีมากเลยเนาะ เขามาส่งให้เหรอครับ
เอาไปซื้อเอง
อ๋อ เราไปรับเอง ก็คือ ถังที่ เห็นเนี่ยคือเป็นที่เก็บลูกชิ้นนะครับ เพราะว่าเราต้องแช่เย็นไว้เนาะ
แช่แข็ง
อืม อยู่ร้านนี้ คือผมเห็นแล้วสะดุดตามากเลยครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ เพื่อนๆได้ชมกัน แต่นี่อร่อย อันนี้ไปสักสองไม้ เออ อันนี้ อันนี้เอาไปให้ป้าสักสองไม้
ไม่เอาหวยเหรอ
ดูครับ โอ้โห แล้วขายกันแบบ ลูกค้ามากันอย่างต่อเนื่องเลยนะ
ห้าสิบ ห้าสิบ วางจ้า ใส่จิ้มก็วางจ้า น้ำใส่ถุงเลยทำปากกันด้วยนะจิ้มไหมจ๊ะ ยี่สิบค่ะ
แล้วมีราคาตั้งแต่เท่าไหร่บ้างครับเนี่ย
มีแค่ราคาเดียวสิบบาทอะว่าหาเหรียญทอนยากมาก
สิบบาทราคาเดียว
หาเหรียญทอนยาก
โอ
เหรียญ้ห้าเหรียญสิบหายากนี่ของใครลูก อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยจิ้มไหมยาย สามสิบค่ะ ต้องใจเย็นนะจ๊ะตรงนี้คนขายแล้วคนเดียว
ปกติขายกี่คนครับ
ใครจ๊ะ โอ้โหสามสี่คนเนี่ย
อ๋อ
น้องเขาไม่อยู่น้องเขาไปธุระกัน
ครับ
เนี่ยร้านน้ำก็หยุดเขาไม่มาน้องนั่นแหละมาช่วยกันนะก็ไม่หยุด สามสิบห้า อันไหนเอ่ยอันนี้จิ้มจ้ะ
ไอ้นี้แยกอ่ะ
ที่ร้านไม่กินได้ไหม
เดี๋ยวเอาปลาระเบิด กับอันเนี้ยไปลองชิมดู สักสามสี่ไม้
ห้าสิบ
เออ
อันนี้ใส่น้ำจิ้มปะ
ใส่แล้วค่ะ
ใส่ใส่น้ำจิ้มไปเลย
อีกจากกี่ต่อ
อันนี้ของใครลูก
ที่พัดเลี้ยว
เออเอออันนี้สองไม้อย่างละสองพอแล้ว
ห้าสิบ
เอออย่างละสองไม้เอาไปชิมดู
จิ้มเลยเนาะลูก
เห็นสีน้ำจิ้มอะไรน่าแซ่บดี
แต่อันนี้อีกสองสี่ไม้เนาะ
จ้า
ก็คือหยิบกันไม่ทันเลยนะครับ
ห้าสิบครับผม
มาซื้อแล้วก็ใจเย็นๆกันนิดนึง
อันนี้ใช่ไหมคะ พี่ต้องมาวันอาทิตย์อ่ะพี่จะรู้ว่าโอ้โห
โอ้
เนี่ยถ้าเป็นลมอ่ะ
นี่ขนาดวันธรรมดายังขนาดนี้ก็เชื่อแล้วครับ
มา พี่รู้ว่าวันเสาร์อ่ะต้องค้างเนี่ยมันเข้าไม่ได้ทำของก็ไม่ทัน
ครับ
เช้ามาน้องมายังช่วยกันไม่ทัน
แล้วไปรับลูกชิ้นกันที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อพี่น้องเขาส่งมาส่งของอยู่ตลาดพนมอยู่แล้วเท่าไหร่คะ
ครับ
สี่สิบครับพี่สาวเขาส่งของพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ
เราก็ไปเลือกเอาเอาอะไรเอาอะไรเงี้ย พี่สาวมีนะคะน้องสั่งเขามาลงที่นี่มาลงให้อ่ะ ร้านค้าบางทีมันเข้าไม่ได้ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมย่า
อันนี้รูดไม้ไปเลยดีมั้ง
จ้าจ้าเดี๋ยวมันทะลุ
อืม ใจเย็นเดี๋ยวแม่ค้าทำให้
เดี๋ยวมันทะลุลูก
แม่ค้าทำไม่ทันแล้ว
ธรรมดามีน้องช่วยอยู่ไงน้องไปธุระ
เขาบอกใจเย็นๆ
หกสิบแยกไปนะลูก
ค่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวพอเราไปลองชิมกันสั่งไปแล้ว
พี่สาวว่า
อ่ะอันนี้รูดไม้ไปเลย
อ้าวแบงค์
แม่ค้าทอนเกินละ
อ้าวไม่เป็นไรลูกค้าก็น่ารักทุกคน รอได้หนูเอาเน้นใช่ไหม
อ่ะรูดรูดไปเลย
นี่ไม้เท่าไหร่
ไม่ไม่ต้องเอาไม้
ยาย เอากี่อันพี่
อย่างละสองครับ
อย่างละสองเนี่ย
ไอไอปลาระเบิดปลาระเบิด
ใช่ไหม
เนี่ยอันนี้ใช่ไหมคือเดียวกัน
ใช่มันใช่เดียวกันค่ะ
อันเดียวกัน
เอาไม่เอาปลาระเบิดสองไม้แล้วก็อันนี้สองไม้สี่ไม้แล้วใช่ไหม
ใช่
ทั้งหมดสี่
โอเค
มันคู่กัน
ไม้
ตาลายเห็นเป็นห้าไม้
รูดรูดไม้ไปเลยก็ได้
จะลองชิมดูนะครับว่า ลูกชิ้น จะอร่อยแค่ไหนเนาะโอ้จะร้อนๆเลยนะครับเพราะว่า น้ำจิ้มเนี่ยเขาอุ่นตลอด อืม อืม ลูกชิ้นปลาระเบิดอร่อยนะ นะครับ แล้วก็ น้ำจิ้มเนี่ย ถูกใจเลย หวานหวานเปรี้ยวๆ
แต่มาแล้วก็รอกันหน่อยนะครับแม่ค้าบอกว่า บางทีทำคนเดียวไม่ทันเนาะ อืมอันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้ผมลืม อืม อืม กินได้ไม้ละสิบบาทครับ ก็ ฝากกันไว้นะครับอีกหนึ่งร้าน โอเค แต่พบกันใหม่คลิปหน้าครับ